บทที่86นิโรธสมบัติผู้ใหญ่บ้านพาลูกชายรุ่นหลุ่มสองคนกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อเตรียมตามที่ท่านพระครูแนะนำเขาไม่ต้องการให้พวกชาวบ้านรู้มากนะักด้วยกลัวว่าจะพากันแตกตื่นจนเป็นอุปสรรคต่อการปราบผีจึงบอกเฉพาะลูกบ้านที่เป็นคนสนิทเพียงสี่คนครั้แล้วคนทั้งเจ็ด ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำก็พากันเดินทางจากหมู่บ้านไปยังป่าช้าผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายสะพายกระบอกน้ำใส่น้ำฝนไปดื่มส่วนบุรุษทั้งสี่แบ่งกันถือของใช้ตามที่ท่านพระครูสั่งซึ่งมีจอบเสียมและมีดเน็บไม่ลืมที่จะนำดุ้นขิดใต้กับไม้ขีดไฟไปด้วยเผื่อว่าตอนขากลับ เกิดมืดค่ำลงจะได้ใช้เป็นประทีปสองทางค้ารือหัดส,สามคนลับหลังไปแล้วหลวงพ่อดําจึงเลืมตาพูดกับท่านพระครูว่าหลังจากปราบิีดิบเสร็จแล้วเราจะพาเธอไปพบพระอรหันต์องค์หนึ่งท่านอยู่จังหวัดหน้านนี่หระอครับท่านไม่ได้อยู่จังหวัดหน้านหรอกเธอลองทายซิว่าท่านอยู่จังหวัดอะไร ห้ามใช้เห็นหนอช่วยนะเป็นจังหวัดใกล้เคียงกับน่านใช่ไหมครับถูกแล้วผมขอทายว่าจังหวัดแพร่ครับไม่ถูกทายใหม่ซิพิษณุโลกครับไม่ถูกอีกตอบใหม่อีกทีสิคำตอบสุดท้ายจังหวัดลำปางครับถูกต้องใช่หลวงพ่อกเกษมเขมโก ที่ท่านอยู่สุสานไตรลักษ์หรือเปล่าครับท่านปฏิบัติเข้มมากได้ยินว่าเข้าฌานสมาบัติครั้งละหลายๆวันท่านพระครูพูดตามที่ได้ยินได้ฟังมาถูกต้องเธอรู้ไหมว่าทำไมท่านจึงนิยมเข้าฌานแม้จะสำเร็จเป็นพระอาหารหันแล้วก็ยังยินดีในฌานสมาบัติผมไม่ทราบครับ แต่ถ้าหลวงพ่อต้องการให้ผมทราบก็จะขอก็จะขออ,ขอ,ขอนุญาตใช้เห็นหนอเข้าช่วยไม่ต้องใช้เก็บไว้ใช้ในคราวจำเป็นจะดีกว่าการใช้พลํำเพลื่อโดยไม่จำเป็นไม่ใช่อริยะวิสยัยเราก็บอกใบให้เธอก็ได้ว่าท่านอาพาธมานานท่านอาพาธด้วยโรคอะไรครับมะเร็งในกระดูก กระดูกท่านพลุนเกือบทั้งร่างแล้วถ้าเป็นปุถุชนก็ต้องเจ็บปวดทนไม่ได้มะเร็งในกระดูกนแ่ปวดทรมานมากถ้าเช่นนั้นผมพอจะตอบได้แล้วครับการที่ท่านเข้าฌานสมบัติก็เพื่อดับทุกขเวทนาที่ได้รับแสดงว่าท่านต้องเข้าถึงนิโรธสมบัติเพราะไม่เช่นนั้นก็ดับเวทนาไม่ได้แล้วแล้วนิโรธสมบัติซึ่ง ชื่อเต็มว่าสัญญาเวทยิตนิโรธสมบัติเป็นสมบัติที่ดับสัญญาและก็เวทนาต้องเข้าถึงนิโรธสมบัติจึงจะดับเวทนาได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาพระอาหารหันตุกองค์สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ใช่ไหมครับผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ มีแต่พระอริยบุคคลสองประเภทเท่านั้นคือพระอนาคามีที่ได้สมบัติแปดกับพระอรหันต์ประเภทอุปโตภาคาวิมุตตินอกนั้นไม่สามารถเข้าได้พระโสดาบันและพระสกตทาคามีที่ได้สมบัติแปดก็ไม่สามารถเข้าได้เหรอครับถูกแล้วทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ พระสมาธิของท่านยังไม่สนิทพอต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคือได้เป็นพระอนาคามีเสียก่อนพูดมาถึงตรงนี้ผมสามารถสรุปได้หรือไม่ครับว่าหลวงพ่อกเกษมท่านเป็นพระอรหันต์ประเภทอุพโตภาควิมุตเธอสรุปได้แต่ก็เพียงแค่แง่หนึ่งเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงท่านเป็นมากกว่าที่เธอสรุป หมายความว่าอย่างไรครับสิทธิ์ไม่เข้าใจเอาไว้เธอพบท่านแล้วก็จะรู้เอาละเราจะให้การบ้านเธอไปทำการบ้านอะไรครับยากหรือเปล่าเธอบรรลุทำมาถึงขั้นนี้แล้ว คำว่ายากไม่มีอีกต่อไปการบ้านที่เราจะให้เธอไปทำก็คือหลังจากที่เธอได้พบกับหลวงพ่อกเกษมและได้สนทนาธรรมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบรรลุธรรมสึ่งกันและการแล้วให้เธอตอบเราว่าหลวงพ่อองค์นี้เป็นพระอรหันต์ประเภทใดนอกเหนือจากอุปโตภาควิมุต เราต้องการทดสอบความรู้ด้านปริยัติของเธอและหลวงพ่อไม่สนทนากับท่านหรอครับเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้นรู้ไว้เถอะว่าคนที่เห็นหรือได้พบปะสนทนากับเรามีไม่มากนะักอย่างหลวงพ่อองค์นี้ท่านก็สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงสุดด้วยความเพียรพยายามของท่านเองท่านไม่ได้เป็นลูกศิษย์เรา เราก็ไม่มีอะไรจะแนะนำท่านพูดง่ายๆคือท่านไม่ต้องพึ่งเราในเรื่องการปฏิบัติเพราะท่านก็ได้ดำเนินตามมักมันคาที่ถูกต้องดีแล้วท่านรู้จักหลวงพ่อไหมครับไม่รู้จักเพราะเรากับท่านไม่เคยเห็นกันและก,กันหมายความหมายความว่าพระอรหันต์บางองค์ก็ไม่รู้จักหลวงพ่อใช่ไหมครับถูกแล้ว แต่ก็ยังไม่หมดถ้าจะให้ถูกทั้งหมดก็ต้องพูดว่าเรารู้จักพระอรหันตุกองค์ในโลกแต่มีพระอรหันต์เพียงบางองค์ที่รู้จักเราแล้วพระที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหรันต์หลวงพ่อรู้จักทุกรูปไหมครับถ้าเราต้องการจะรู้จักหลวงพ่อดําบอกเป็นเงื่อนไขหลวงพ่อครับ เมื่อตะกี้นี้หลวงพ่อพูดถึงหลวงพ่อเกษมว่าท่านเข้านิโรธสมาบัติเพื่อดับทุกขเวทนานั้นทำให้ผมเห็นภาพเหตุการณ์ในวันที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานตามที่กล่าวไว้ในคำมพี์พระไตรปิฎกนะครับท่านพระครูวกกลับมาพูดเรื่องเดิมหมายความว่าอย่างไรคือผมคิดว่าพระพุทธองค์ทรงเข้านิโรธสมาบัติเพราะมี พระประสงค์จะดับทุกขเวทนาใช่หรือเปล่าครับถูกต้องแล้วทรงกระธรรมปรินิพพานบริกรรมโดยอนุปุปภวิหารสมบัติทั้งเก้าทรงเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานยตุถชฌานครบรูปาพจรสมบัติทั้งสี่ตามลำดับออกจากตตุทชฌานแล้วก็เข้า รูปสมมบัติทั้งสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะตามลำดับออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมบัติทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธสมบัติอยู่ในนิโรธสมบัติตามการที่พระองค์ทรงกำหนดแล้ว เสด็จออกจากนิโรธสมาบัติเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะจนถึงปฐมฌานเป็นปฏิโลมถอยหลังครั้นเสด็จออกจากปฐมฌานก็ทรงเข้าทุติยฌานตามลำดับจนถึงจะตุถฌานออกจากจตุถฌานพระองค์ก็ปรินิพานแล้วนับปัจฉิม,มยามแห่งราตรีวิสาขาปุรณะมีมหามงคลสมัย ลวงพ่อดําสาธยายพระองค์ทรงข่มทุกขเวทนาด้วยการเข้าสมบัติเพราะแม้จะทรงบรรล,ลุพระนิพพานแล้วแต่ทุกกายก็ยังมีผมเข้าใจครับว่าคนที่กำลังจะตายนั้นมันทรมานอย่างไรผมเองเคยผ่านความตายมาหลายครั้งถ้าไม่ได้ปฏิบัติมากๆคงตายไปนานแล้วผมจึงอยากให้ญาติโยมเข้าปฏิบัติกัน เพื่อจะได้เตรียมตัวตายอย่างมีสติคนที่ไม่เคยปฏิบัติขณะก,กำลังจะตายมักพรองสติไม่ได้เพราะมีเวทนากลา้าด้วยเหตุเนี้ยคนส่วนใหญ่จึงพากันหลงตายแทบทั้งสิน้นที่จะตายอย่างมีสตินั้นน้อยมากหลวงพ่อมีความเห็นอย่างไรครับสิทธามอาจารย์ เรื่องนี้เราไม่มีความเห็นหรอกเพราะไม่มีประสบการณ์ก็เรายังไม่ตายนี่นะครับคงจะมีหลวงพ่อองค์เดียวในโลกที่อยู่นานกว่าใครๆผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าหลวงพ่อมีอายุไม่ต่ำกว่าสองพันปีท่านพยายามพูดเรียบเคียงเพื่อจะทราบอายุที่แท้จริงของหลวงพ่อดำหากก็ต้องผิดหวังเพราะภิกษุรัตัญโย ไม่ได้พูดว่ากะไรไปที่ป่าช้ากันเถอะบานนี้พวกโยมคงใกล้ถึงแล้วหลวงพ่อดำพูดหลังจากที่นิ่งอยู่อึดใจใหญ่ครับผมพร้อมแล้วจากนั้นอาจารย์กับสิทธิ์ก็ใช้คาถาย่นระยะทางโดยต่างองค์ต่างใช้ประเดี๋ยวหนึ่งก็มาถึงปา่าช้าหลวงพ่อดำนั่งลงตรงโคนต้นช้ำช้า ส่วนท่านพระครูนั่งต่ำลงมาครูใหญ่ๆพวกโยมทั้งเจดคนก็มาถึงหลังจากใช้เวลาเดินทางถึงสองชั่วโมงหลวงปู่เหนื่อยไหมครับนมน้อยลูกชายผู้ใหญ่บ้านถามท่านพระครูเมื่อเห็นหลวงพ่อนั่งหลับตาอยู่ไม่เหนื่อยหรอกพ่อหนุ่มล่ะเหนื่อยไหมเหนื่อยครับพวกคนโตเขาเดินไม่รอเด็กเลย ผมกับพี่ชายต้องเร่งฝีเท้าเพราะกลัวจะไม่ทันพวกเขาพ่อหนุ่มตอบผมกลัวผีอีกแก้วจะมาจับไปดูดเลือดด้วยครับพี่ชายเด็กหนุ่มบอกเหตุผลไม่จับรอกกลางวันแสกๆอย่างเนี้ยเขาไม่ออกมารอกไม่ต้องกลัวนะท่านพระครูพูดปลอบใจลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านนั่งพักกันพอหายเหนื่อยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็ถามท่านพระครูว่าหมู่เขาจะปราบผีกันได้หรือยังครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับโยมเขาถามว่าพวกเขาจะลงมือปราบผีกันได้หรือยังท่านพระครูถามหลวงพ่อดำได้เธอบอกเขาสิว่าขุดซากผีขึ้นมาก่อนต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะบอกว่าทำอย่างไรหลวงพ่อดำพูด ทั้งที่ยังหลับตาผู้ใหญ่บ้านและพักพวกอีกสี่คนต่างก็คิดตรงกันว่าหลวงปู่องค์นี้มีอะไรแปลกๆทำไมต้องหลับตาพูดด้วยสมภารวัดป่ามะม่วงเข้าใจในสิ่งที่ภิกษุรัตัญยูพูดจึงใช้เห็นหนอสำรวจดูว่าซากของผีดิบถูกฝังไว้ตรงไหนครั้นเห็นแล้วก็รายงานอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับมีตั้งห้าศพฝังอยู่ลึกมากขุดขึ้นมาสามศพก็อพออีกสองศพยังไม่เป็นหลวงพ่อดำหลับตาพูดเช่นเคยดูเหมือนว่าท่านไม่ต้องการพูดกับใครนอกจากท่านพระครูไม่เป็นอะไรครับสิทธิ์ไม่เข้าใจไม่เป็นผีดิบนาซิรออีกยี่สิบปีจึงจะเป็น ถึงเวลานั้นค่อยให้พวกเขามาจัดการกันเองวันนี้เราก็จัดการให้สามศพก่อนท่านบอกกล่าวแล้วสามศพที่ว่านั้นศพไหนครับที่ผมเห็นเหมือนเมือนกันทุกศพลองดูใหม่แล้วก็สั่งให้เขาขุดขึ้นมาพิสุรัตตัญโยสั่งแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกท่านพระครูจึงต้องดู อย่างละเอียดถี่ถ่วนอีกครั้งแล้วจึงชี้ให้ผู้ใหญ่บ้านดูเนินติเตี้ยที่มีหญ้าคขาขึ้นอยู่เต็มขุดลงไปตรงนี้แหละขุดลึกๆเลยท่านสัง่งจากนั้นบุรุษสี่คนก็ช่วยกันขุดโดยมีผู้ใหญ่บ้านยืนบงการอยู่ใกล้ๆส่วนเด็กหนุ่มสองนายนั่งเฝ้าลงุงโป่เพราะคิดตรงกันว่าถ้าผีดิบลุกขึ้นมาอารวาสก็จะยึดลวงโป่ไว้เป็นสาระ ขุดลึกลงไปได้ประมาณวาหนึ่งบุรุษสี่คนถึงกับเงือตกทั้งที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะพบซากผีจึงอุทธรว่าสงสัยจะไม่ใช่ตรงนี้มั้งหลงปูหมูเหาขุดตั้งนานยังไม่เจออะไรเลยเจอสิตอบตอบไปเรื่อยๆต้องเจอแน่ถ้าไม่เจออาตมาให้ปรับหลวงปู่มีอะไรจะให้หมูเหาปรับครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยนอกจากบาทกับย่ามมุรุษนายหนึ่งถามซื่อก็อให้ริบบาทกับย่ามไงล่ะหรือจะเอาชีวรไปด้วยก็ได้แต่ขอสบงไว้นะไม่งั้นมันดูอุจาดเกินไปท่านพูดยิ้มยิ้มเมื่อหลวงปู่บอกให้ขุดต่อพวกเขาจึงจำต้องขุดปลอบใจตัวเองว่าคงไม่โกหก ครั้นขุดลึกลงไปอีกสองวาก็พบฝาผุๆคลุมสิ่งหนึ่งไว้จึงช่วยกันเขียบฝาออกสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้นอุทานขึ้นพร้อมกันราวก็นัดว่าผีดิบ